อ๋อ
ซึ่งมีความหมายถึงปัญญาการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สา
สาธุ ดอกบัวนี่อืมเป็นดอกไม้ชนิดเดียว ที่พระธรรมกายในตัว อนุญาตให้ไปอยู่บนจอมกระหม่อม
อ๋อ
เออ
ครับ
อยู่บนพระเศียรของท่านเนี่ย
ครับ
เกศดอกบัวตูมนะ ไม่ใช่ดอก
กุหลาบ
กุหลาบหรือดอกอะไรต่ออะไร สำคัญนะ
ครับ
นี่ ตอนลงมาพระสูตร
ครับ
ยังมีมหาสุบินของ พระนางสิริมหามายาพุทธมารดาไหมจ๊ะ โอ้ ฝันเห็นช้าง ไปนำดอกบัวออกมาจากสระอโนดาตในป่าหิมพานต์ ดอกไม้อื่นก็ไม่เอา เออเอามามอบให้ นี่เนาะ ขณะวันประสูติเนี่ยตอนเสด็จ พระดำเนินได้เจ็ดเก้า ก็ไม่มีดอกไม้อื่นมารองรับ มีแต่ดอกบัว เออ มารองรับ ฝ่าพระบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินไปเจ็ดเก้าก่อนที่จะกล่าวสภิวาจานี่ ดอกบัวจ้ะ แล้วดอกบัวยังมีคุณต่อมวลมนุษยชาติด้วย ตามตำราเนี่ยในพุทธประวัติก็บอก พระองค์เกือบจะขวนขวายน้อยเนี่ย ไม่สอนผู้ใด เพราะว่าโอธรรมนี่มันลึกซึ้งเหลือเกิน ผู้ที่กิเลสหนาปัญญาหยาบที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ย อืมยากที่จะโปรดได้เนาะ เรา สันโดษดีกว่า เอาแค่ตามลำพังก็พอนะ แต่นั่นแหละเห็นไหมจ๊ะ พระองค์ทรง เหลือบพระเนตรไปเห็นดอกบัวอีกเหมือนกัน
นี่
นี่ไงถ้าไม่มีดอกบัวนะ สีเหล่านี่นะ
อ๋อ
ป่านนี้เราคงไม่ได้ฟังคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอก
ใช่
เออนั่นไง ตั้งแต่ดอกบัวบาน ใช่ไหมจ๊ะ ปริ่มน้ำ ใต้น้ำก็ตั้งในเม็ดเนี่ย
<laughs> ในตม
<laughs> อะไรตมน้ำ <laughs> เออกล่าวถึงแต่ดอกบัวทั้งสิ้นเลย
ครับ
นี่จ้ะ ดอกบัวจึงมีคุณต่อมวลมนุษยชาติ นี่นะจ๊ะ แล้วตอนตั้งกลับใหม่ๆก็ดอกบัวเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า แต่ว่าไม่เหมือนในยุคปัจจุบันนะจ๊ะดอกบัวตอนนั้นน่ะ
โอ้
มันใหญ่
โอ้
ที่จะ จะบอกให้ทราบว่ากัปนี้จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นไหม กี่พระองค์ ถ้าห้าดอกก็เรียกพระสรกัปจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ใน โลกใบนี้ห้าพระองค์อย่าง กัปของเรากัปนี้ นั่นไงเกี่ยวกับดอกบัวทั้งสิ้นเลย ไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวดอกบัวในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการที่ สหพันธรัฐคามิเกียเอาดอกบัวไว้กลางธงชาติ ถือว่าเป็นดวงปัญญาอันสูงส่งเลย นี่นะจ๊ะ นี่เรามาดูว่าคามิเกียสหพันธรัฐคามิเกียอยู่ตรงไหน